เสน สินรินทร์สเตชัน เป็นคลิปที่มีการย้อนรอยคำพูดของเด็กน้อย ซึ่งเรื่องราวที่ผ่านมา2 ปี ในขณะที่คนบนรถกำลังเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทาง โดยครอบครัว4 คนประกอบด้วยพ่อแม่ลูก ท่ามกลางฝนตกตลอดเส้นทาง การสนทนาที่เกิดขึ้นยังคงก้องอยู่ในหูสำหรับคนที่ได้ยินคำพูดของเด็กน้อย ฟังแล้วถึงกับจุกในอก น้ำตาไหลตาม เมื่อเด็กน้อยรับรู้ปัญหาของครอบครัวที่ตกที่นั่งลำบาก กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์ที่ครอบครัวเจอมา ขณะที่รถวิ่งอยู่บนเส้นทางมาได้ระยะเวลาหนึ่ง พ่อซึ่งเป็นคนขับรถได้พูดขึ้นว่า บางครั้งคนเราขับไม่ไหวก็ต้องจอด ซึ่งเด็กชายตัวน้อยเลยพูดตอบขึ้นว่า แต่เราไหว เพราะเราคือลุงพลป้าแต๋นกับน้องมนน้องโอม เราไหวอยู่แล้ว อันนี้รถลุงพลไหวอยู่แล้ว รถต้องแข็งแกร่งเหมือนพ่อสิ เราไม่ท้อ รถก็ต้องไม่ท้อ
บางคนเขาวิ่งไม่ได้เขาต้องจอด
แต่เราไหว
เราค่อยๆไป
พวกเราคือลุงพลป้าแต๋นกับน้องมนต์และก็โอ
เราค่อยไป สร้างว่า
เราไหวอยู่แล้ว
สร้างว่า
สร้างว่า
ว่ะ
อันนี้รถลุงพลไหวอยู่แล้ว
สร้างว่า
รถต้องแข็งแกร่งเหมือนพ่อสิพ่อเป็นคนซื้อนะ
มาสร้างว่ามาสร้างว่า
<laughs> เราไม่ท้อรถก็ต้องไม่ท้อ
ครับค่อยๆไป
ซึ่งเป็นคำพูดที่ก้องอยู่ในหู ด้วยความรู้สึกตื้นตันใจเมื่อใครได้ฟังคำนี้คำพูดที่เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจให้ดวงใจของพ่อแม่ได้ชุ่มฉ่ำซึ่งกำลังที่ห่อเหี่ยวได้บานสะพรั่งชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันที ฟ้าหลังฝนย่อมเป็นที่งดงามเสมอ เสียงเม็ดฝนตกลงสู่พื้นกระเด็นเซ็นซ่านไปทั่ว ทว่าไม่ชุ่มฉ่ำเท่าคำพูดของเด็กน้อยผู้ช่างเจรจา ให้กำลังใจคนบนรถที่ทำให้หัวใจพองโต เมื่อได้ฟังเสียงคำพูดที่ออกมาจากหัวใจดวงน้อยๆ ซึ่งหลายท่านที่ได้ฟังก็ได้แสดงความคิดเห็นความรู้สึกจากคำพูดของเด็กน้อยดังกล่าว ซึ่งบอกว่าฟังความคิดน้ำมนต์พูดพ่อกับแม่แล้ว บอกตรงๆน้องเป็นเด็กที่ซึมซับจากการที่พ่อและแม่ถูกรังแกมาเยอะทำให้น้องมีความคิดเหมือนให้กำลังใจพ่อแม่ เช่น ลุงพลแข็งแกร่ง รถลุงพลก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว รถต้องสู้ๆเราก็สู้ ซึ่งเด็กน้อยเจ้าสร้างความคิดและเปรียบเทียบจริงๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลุงป้าได้เจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป รถลุงพลต้องแข็งแกร่งเหมือนลุงพล เราไม่ท้อรถก็ต้องไม่ท้อ ซึ่งเป็นคำพูดที่น่ารักมากลูกน้ำมนต์เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ เพราะนี่คือรถลุงพลแข็งแกร่งเหมือนลุงพล รถลุงพลป้าแตนมนโอมต้องไหว เราไม่ท้อรถก็ไม่ท้อ ช่างเจรจาน้ำมนต์ซึ่ง หลงรักเด็กคนนี้จริงๆพายุลมฝนแรงโหมกระหน่ำ แต่ไม่ทำให้เราพ่อแม่ลูกห่างกันไปไหน เราจะกอดกันสู่ฝ่าคลื่นลมโหมทับไป เราจะสู้ด้วยใจแข็งแกร่งแรงเรามี เป็นคำพูดที่กินใจมากน้ำมนต์ ทำเอา น้าฟังแล้วน้ำตาซึมปลื้มใจแทนพ่อพลแม่แตนจริง น่ารักน่าเอ็นดูพลังใจอันยิ่งใหญ่ของพ่อแม่ก็น้องมนน้องโอมนี่แหละ ขอให้น้องทั้งสองเติบโตขึ้นด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนพ่อกับแม่และเป็นคนดีของสังคม ดูแล้วครอบครัวอบอุ่น แต่คำพูดของน้องน้ำมนต์ทำให้จุกอีกแล้ว จุกจนน้ำตาไหล รักลุงพลป้าแตน น้องโอมน้องน้ำมนต์ไม่มีเปลี่ยนแปลง เราไม่ท้อเพราะเราคือลุงพลป้าแตน และมนโอม ได้ฟังแล้วน้ำตาไหลตามเลย น้องน้ำมนต์เก่งมากสู้ๆครอบครัวลุงพล คนที่กำลังคิดไม่ดีกับครอบครัวนี้ฟังน้ำมนต์พูดได้หลายคลิปเขาพูดแบบนี้แสดงว่าน้องรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขา หยุดเถอะนะสงสารเด็กๆครับนี่ก็เป็นคำพูดนะครับของน้องน้ำมนต์นะครับที่เราได้ย้อนคลิปนะเป็นคลิปย้อนรอยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาประมาณ2ปีที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทางครอบครัวลุงพลนะครับไม่ว่าจะเป็นป้าแตนแล้วก็น้องโอมน้องน้ำมนต์นะก็ได้นั่งอยู่บนรถนะครับแล้วมีการพูดคุยกันในช่วงนั้นนะฝนตกหนักด้วยนะครับก็ตลอดเส้นทางที่มีการเดินทางแล้วก็มีการสนทนากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่า ลุงพลก็บอกว่าในขณะเนี่ยบางคนเนี่ยขับไปเนี่ยถ้าไม่ไหวก็ต้องจอดนะครับ แต่น้องน้ำมนต์นะฮะก็ถือว่าเป็นในช่วงนั้นก็ยังตัวน้อยๆอยู่นะครับก็ได้พูดขึ้นว่าแต่เราไหวเพราะเราคือลุงพลป้าแตนและ น้องมนต์น้องโอมเราไหวอยู่แล้วนะไหวอยู่แล้วเนี่ยอันนี้รถลุงพลไหวอยู่แล้วเราต้องแข็งแกร่งเหมือนพ่อสิ เราไม่ท้อรถก็ต้องไม่ท้อนะนี่ก็ เป็นเรื่องราวนะครับก็หลังจากที่คำพูดนี้ออกไปเนี่ยพี่น้อง FC เข้าไปฟังเนี่ยโอ้โหก็บางท่านเนี่ยรู้สึก น้ำตาไหลนะรู้สึกตื้นตันในคำพูดของเด็กน้อยเนี่ยคนนี้เนี่ยรู้ ช่างเจรจาช่างคิดแล้วก็เปรียบเทียบเปรียบเปรยนะ สิ่งที่ครอบครัวเจอมาน้องเข้าใจนะว่าครอบครัว ประสบนะอะไรนะแล้วก็น้องก็จะให้กำลังใจลักษณะนี้นะบ่อยๆเป็นคำพูดเหมือนลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่นะครับก็มีหลาย ช่วงหลายคำนะครับ ก็มีหลายเหตุการณ์นะที่น้องน้ำมนต์นะครับได้ พูดได้เจรจาคำที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่นะครับถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ช่างเจรจาให้กำลังใจนะพ่อแม่ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกหัวใจพองโตเมื่อได้ฟังคำพูดนะที่ ออกมาจากหัวใจนะครับคำพูดที่บริสุทธิ์นะครับหลายท่านฟังแล้วเนี่ย บอกว่าโอ้บอกตรงๆนะน้องเป็นเด็กเนี่ยที่ซึมซับนะจากการที่พ่อกับแม่เนี่ยถูกรังแกมาเยอะนะทำให้น้องก็มีความคิด ก็เป็นลักษณะของการให้กำลังใจพ่อแม่นะลุงพลแข็งแกร่งรถลุงพลก็ต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วรถต้องสู้ๆเราก็ต้องสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมวันที่31ตุลาคม2566นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแต๋นนะผ่านเรื่องราวร้ายๆต่างๆนะฮะหลังจากที่พี่น้อง FC หลายท่านก็ติดตามมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะครับท้ายสุดนี้นะครับก็ฝากเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ TP Skin ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ในบริษัทมนโอมโฮมซับนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น